สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีบ้านพระพรกับรายการข้อพระคัมภีร์ยามเช้า ประจำวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับข้อพระคำที่จะนำมาหนุนใจท่านผู้ฟังวันนี้ อยู่ใน 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 13 ค่ะ กล่าวว่าไม่มีการทดลองใดๆที่เกิดขึ้นกับท่าน นอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ทั้งหลายค่ะ การทดลองก็คือการถูกโจมตีจากมาร หมายความว่าไม่มีการโจมตีของมารประเภทใดที่บอกว่าเกิดแก่ท่านพิเศษคนเดียวในโลก คนอื่นไม่เคยโดน ท่านนี่พิเศษมาก มารมันเลือกท่านมาโจมตีด้วยกระสุนพิเศษ คนอื่นไม่เคยโดนกระสุนพิเศษนั้น มันไม่จริง มารมันใช้ลูกกระสุนซ้ำแล้วซ้ำอีก ยิงทุกคนแบบเดิม ใช้เล่ห์กลแบบเดิม ทุกคนโดนคล้ายๆกันหมด ใน1เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 9 ก็พูดในทำนองเดียวกันว่า จงต่อสู้มารและยืนหยัดมั่นในความเชื่อ เพราะว่าการทุกข์ทรมานหรือการโจมตีหรือการทดลองที่มารส่งมาประเภทเหมือนๆกันนั้น อาจารย์หมอวรุณโดนอะไรท่านก็โดนเหมือนกัน มันประเภทเดียวกันนั้นได้มีประสบการณ์กับพี่น้องทั่วโลกนี้อยู่แล้ว พระคัมภีร์กำลังสอนเราว่าทุกคนโดนการโจมตีหมด เอเมนค่ะ ค่ะ ขอเชิญพี่น้องร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะคะ ฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณสำหรับคำสอนของพระองค์ในวันนี้ ขอที่พระองค์นั้นจะปกป้องลูกจากการทดลองของผีมารวิญญาณชั่ว ที่ทำให้ลูกเจ็บปวดในจิตใจที่มารมันใส่ความคิด ลูกขอการเยียวยารักษาจากพระองค์ ขอรับเอาความคิดจากสวรรค์ ลูกขอความคิดแบบพระองค์ ขอสติปัญญาจากพระองค์ ขอที่ลูกนั้นจะมีชีวิตแบบพระองค์ ที่ลูกจะไม่ละเลยพระองค์ ที่ลูกจะดำเนินชีวิตอยู่ในคำสอนของพระองค์ ผีมารวิญญาณชั่วมันจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในชีวิตของลูกอีกต่อไป มันจะไม่มีสิทธิ์ขัดขวางการทำงานของพระเจ้า มันจะไม่มีฤทธิ์อำนาจเหนือองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ชนะแล้วที่กางเขน ลูกขอสั่งขับผีมารวิญญาณชั่วให้ออกไปในนามพระเยซู และลูกขอฝากทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ขอพี่น้องเตรียมใจนมัสการพระเจ้าของเรากันค่ะ ข้าจะนิ่งและฟังพระองค์ เพราะทรงเป็นพระเจ้าของข้า แม้ในความกันดาร แม้ไม่มีทางเดินต่อไป สอนข้าเดินในทางพระองค์ ให้ข้ามั่นคงไม่หวั่นไหว ข้าได้พักสงบ เมื่อข้ายืนพระองค์เอาไว้ ข้าวางทุกสิ่ง ข้าเชื่อวางใจ ในความมืดมน ข้ารอคอย พระองค์ สัมผัสข้า สัมผัสข้า ข้าจะนิ่งและฟัง พระองค์ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ของข้า แม้ในความกันดาร แม้ไม่มีทางเดิน ต่อไป สอนข้าเดินในทาง พระองค์ ให้ข้ามั่นคงไม่ หวั่นไหว ข้าได้พักสงบ เมื่อข้ายึดพระองค์ เอาไว้ ข้าวาง ทุกสิ่ง ข้าเชื่อ วางใจ ในความ มืดมน ข้ารอคอย พระองค์ ข้าวาง ทุกสิ่ง ข้าเชื่อ วางใจ ในความ มืดมน ข้ารอคอย พระองค์สัมผัสข้า สัมผัสข้า สัมผัสข้า สัมผัสข้า
สัมผัสข้า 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 สัมผัสข้า
ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ